สวัสดีครับนักศึกษาครับ สำหรับช่วงนี้นะครับเราจะเข้ามาสู่ช่วงที่เป็นการคำนวณตัวเลขกันแล้วนะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่นักศึกษาจะคุ้นเคยและต้องใช้ในชีวิตประจำวันเยอะมากนะครับแต่อาจจะไม่รู้ตัวว่าต้องใช้เมื่อไหร่นะครับหรือไม่รู้ตัวว่าคิดยังไงนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรียกว่านะครับการแก้ปัญหาสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับนักศึกษาเคยทำมาแล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ แต่นักศึกษาไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะต้องวางแผนยังไงในการที่เจอปัญหาปุ๊บที่เป็นตัวเลขนักศึกษาจะเอาลงมาตั้งเป็นสมการคณิตศาสตร์ได้อย่างไรนั่นแหละนะครับ วันนี้นะครับเรามาเรียนเรื่องนี้แล้วหวังว่านักศึกษาทุกคนคงนำไปใช้ได้นะครับเอาเริ่มต้นครับการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับหมายถึงอะไรสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวหมายถึงสมการเชิงเส้น นะครับหรือสมการที่สามารถเขียนอยู่ในรูป ax บวก b เท่ากับศูนย์ได้ นะครับ ax บวก b เท่ากับศูนย์ สมการเชิงเส้นคือสมการที่ตัวแปรที่เราต้องการคือตัวแปร x เนี่ย นะครับต้องมีเลขยกกำลังเป็นหนึ่งเท่านั้นจะยกกำลังอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับและจะมีตัวเลขนะครับที่ปรากฏอยู่สองตัวนะครับคือตัว a กับตัว b ตัว a กับตัว b นี้เป็นตัวเลขที่ต้องปรากฏในสมการ นะครับ a เมื่อคูณอยู่หน้า x เราเรียกมันว่าสัมประสิทธิ์ถูกไหมครับต้องมีตัวเลขสองตัวนะตัวแปรหนึ่งตัวถูกไหมครับ การแก้สมการนะครับง่ายเบสิกมากๆนะครับแต่นะครับครูจะขออ้างอิงนิยามและทฤษฎีบทให้นักศึกษาทราบไว้ด้วยว่าจริงๆแล้วมันมาจากไหนนะครับ เอาละครับการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เริ่มต้นที่ตัวนี้ครับ สมบัติที่ใช้ในการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวอันแรกสมบัติการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากัน ชื่อสมบัติต้องจำไว้ดีนะครับเพราะว่ามันใช้แบบนี้ครับ นักศึกษาครับถ้านักศึกษาเรามี A กับ B เป็นไงกัน A กับ B เท่ากัน เดิมทีนักศึกษาสามารถที่จะ ถ้าบวกตัวเลขสองตัวถูกไหมครับ นักศึกษาบวก c เข้าไปครับบวก c เข้าไปทั้งสองข้าง ถ้าบวกสองข้างเท่าๆกันเลขก็ยังคงเท่ากัน แล้วมันเกี่ยวข้องกับการแก้สมการอย่างไรล่ะนักศึกษาลองดูตรงนี้ครับ มีสมการที่ว่า x ลบหนึ่งเท่ากับสาม นักศึกษาจะหาค่า x โอ้โหก็ไม่เห็นจะยากเลยนะครับก็บอกว่าย้ายหนึ่งเข้าไปบวกแค่นั้นเองนั่นคือผลที่เกิดถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วตามทฤษฎีบทมันเป็นอย่างนี้นะนักศึกษาลองดูนะครับจะได้แก้สิ่งที่มันยากๆได้ดีขึ้น x ลบหนึ่งอยู่เราต้องการตัวแปร x ถูกไหมครับ แต่มีใครมาเกะกะอยู่ มีลบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันหายไปอันนี้คิดแบบนักคณิตศาสตร์เป็นขั้นตอนนะ มีอยู่ลบหนึ่งเอ๊ะทำยังไงให้ลบหนึ่งมันหายไปนักศึกษาก็ต้อง บวกหนึ่งเข้าไปถูกไหมครับ มันเท่ากับถูกไหมครับเหมือนมัน balance กันอยู่สองฝั่งนักศึกษาบวกเข้าไปฝั่งเดียวได้ไหม ไม่ได้แน่ๆนักศึกษาต้องบวกเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยถูกไหมครับบวกหนึ่งถูกไหม เพราะฉะนั้นพอบวกเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมฝั่งนี้ก็เลยหายไปกลายเป็น x ตัวเดียวถูกไหมครับ เพราะสามฝั่งนี้คุณจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้เป็นสามบวกหนึ่งก็จะได้เป็น สี่จริงไหมครับ เห็นไหม ซึ่งเราทำมาก่อนหน้านี้เราทำมาอย่างง่ายๆมากเลยเราก็บอกว่าอ๋อมีลบหนึ่งก็ย้ายลบมาเป็นบวก ถูกไหมครับจริงๆแล้วตามกฎคณิตศาสตร์ไม่ใช่นะมันคือการบวกด้วยเลขที่เท่ากันสองข้างจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับอีกข้อหนึ่งลองดูนะครับ ถ้าตามกฎทางคณิตศาสตร์นะครับ x บวกห้าเท่ากับสอง เอ๊ะต้องบวกด้วยจำนวนที่เท่าเท่ากันไม่ใช่เหรอ ถ้ามีบวกห้าจะกำจัดยังไง นักศึกษามี x อยู่ถูกไหม นักศึกษาอยากให้ห้าหายไปก็ต้องบวกเข้าไปด้วยเท่าไหร่ครับบวกเข้าไปด้วยเลขลบห้าถูกไหม บวกเข้าไปด้วยเลขลบห้าทั้งสองฝั่งถูกไหมครับ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นบวกเข้าไปด้วยเลขลบห้าแล้วตรงนี้ก็เป็นไงครับ เหลือ x เดียวถูกไหมครับ x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับสองบวกลบห้าก็คือลบห้านั่นเองถูกไหมครับพันสองลบห้าได้เท่าไหร่ครับ ลบ สามเนาะ นะครับเห็นไหมครับ เหมือนจะง่ายนะครับเหมือนจะง่ายนะนั้นแต่มีทฤษฎีบทนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องจำให้ดี เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการคูณล่ะ การคูณก็ต้องมีสมบัติการคูณเข้าด้วยจำนวนที่เท่ากันเช่นเดียวกัน นะครับนักศึกษามี a เท่ากับ b นักศึกษาบอกว่านักศึกษาคูณอะไรเข้าไปก็ได้ครับแต่ต้องคูณเข้าไปทั้งสองฝั่งนะ a คูณ c เห็นไหมครับครูเพิ่มคูณ c เข้ามา เพราะฉะนั้น b คูณ c เห็นไหมครับ b ก็ต้องคูณ c ด้วยต้องคูณทั้งสองฝั่ง นะครับ ลองดูนะครับโจทย์ข้อแรกครับ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สิบสี่อ้าว สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สิบสี่ ถามว่าอยากได้ x การแก้สมการคือการหาค่าตัวแปรที่โจทย์ต้องการ เพราะฉะนั้นตัวแปรตรงนี้มี x ตัวเดียวอยากได้ x ทำไงครับ ใครเกะกะอยู่ สอง ถูกไหม เพราะทำให้สองหายไปทำอย่างไร นักศึกษาก็ต้องคูณด้วยอะไรเข้าไปครับ คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับ ถูกไหมครับสองคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสองก็จะตัดกันหมดไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคูณฝั่งซ้ายก็ต้องคูณอะไรด้วย คูณฝั่งขวาด้วยถูกไหมครับ จริงไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สองจะตัดทอนกันไปฝั่งซ้ายจะเหลือแค่ x ถูกไหมครับ และในฝั่งขวาก็จะกลายเป็น เจ็ดถูกไหม เห็นไหมครับนักศึกษาเหมือนกับที่เคยเรียนเคยรู้กันมาแล้วก็คือว่ามีสองคูณอยู่ก็ย้ายสองมาหารแต่นี่เพิ่มทฤษฎีบทเข้าไปว่าอ๋อมันมาอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับครูเชื่อว่าคำถามนี้หลายคนก็คงค้างคาใจว่าเฮ้ยคูณอยู่ทำไมต้องย้ายมาหารแฮะนะครับเพราะฉะนั้นเป็นแบบนี้นี่เอง อีกข้อนึงนะครับดูง่ายๆนะครับ x ส่วนสามเท่ากับห้า อยากได้ตัวแปรอะไรอยากได้ตัวแปร x แต่ x ส่วนสามคือหารด้วยสามอยู่เพราะฉะนั้นนักศึกษาก็เลยคูณอะไรเข้าไป คูณสามถูกไหมครับเพื่อให้ส่วนสามมันหายไปก็ต้องคูณฝั่งนี้ด้วยถูกไหมครับเห็นไหม ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คูณปุ๊บตัดกันไปปั๊บหายได้เป็น x ห้าคูณสามได้สิบห้า หรือสิ่งที่นักศึกษาเคยรู้มาว่าเห็นไหมครับส่วนอ๋อหารอยู่ย้ายหารคูณไขว้ขึ้นมาเห็นไหม มันก็ทฤษฎีบทเดียวกันนะครับแต่อ้างอิงด้วยการคูณด้วยจำนวนที่เท่ากันเข้าไปทั้งสองข้างนั่นเอง การใช้ทฤษฎีบทนี้นะครับนักศึกษาจะนำไปแก้สมการได้เยอะขึ้นเพราะสมการพวกนี้เป็นสมการที่ค่อนข้างจะง่ายครูจะขอแก้ไปอย่างรวดเร็วเลยข้อแรกครับ สอง เอ็กซ์ บวกห้าเท่ากับสิบเอ็ด การแก้สมการบอกแล้วหลักการของคุณคือต้องการให้ได้ตัวแปร x เพราะฉะนั้น x ต้องอยู่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับ สอง เอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่ครับสิบเอ็ดแล้วย้ายตัวที่อยู่ไกลที่สุดไปก่อนหลักการแก้สมการนะครับมันก็เหมือนการแก้ผ้านั่นแหละนะครับไม่ได้ทะลึ่งนะเหมือนกับการถอดเสื้อผ้าแหละนักศึกษาครับนักศึกษาต้องถอดสิ่งที่อยู่ข้างนอกไปก่อนอย่างครูผูกเนคไทครูต้องถอดเนคไทไปก่อนถูกไหมครับ ครูถอดเสื้อออกก่อนได้ไหม ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเอาตัวที่อยู่ข้างนอกหรือตัวที่อยู่ไกล x ออกไปก่อนเพราะฉะนั้นตรงนี้นักศึกษาต้องย้ายห้าไปลบก่อน นะครับไม่ใช่อยู่ๆย้ายสองไปเลยนะครับหลายคนทำผิดซึ่งเป็นที่น่าเสียดายมากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับลบกันธรรมดาครับ สอง เอ็กซ์ จะเท่ากับหก เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ใช้หลักการคูณด้วยตัวที่เท่ากันคือคูณด้วยหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับก็คือเป็นหกคูณด้วยหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับหรือย้ายสองไปหารนั่นเองเพราะฉะนั้น x จะเท่ากับเท่าไหร่นะ x เท่ากับสาม จบนะครับข้อต่อไปครับข้อที่สองนะครับนักศึกษาดูครับ สามคูณด้วย x ลบสองเท่ากับเก้านะครับเหมือนกันนะครับเวลาถอดถอดไอ้ตัวนอกไปก่อนนักศึกษาต้องการ x x อยู่นี่ เพราะฉะนั้นนะครับไม่ใช่ว่าลบสองย้ายไปก่อนนะลบสองมันอยู่ใกล้ชิด x เลยถูกไหมครับเห็นไหมมันลบกับ x ก่อนถูกไหมครับ แล้วตัวที่อยู่ข้างนอกตัวนี้คือสามครับเพราะฉะนั้นนักศึกษา x ลบสองยังเกาะกลุ่มกันอยู่ครับ ผลักตัวเขาอยู่ข้างนอกไปเก้าส่วนสาม ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเก้าส่วนสามก็เหลือสามถูกไหมครับ x ลบสองเท่ากับสามเพราะฉะนั้น x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ สามบวกสองถูกไหมครับก็จะเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองเท่ากับห้า นะครับ แต่ในชีวิตประจำวันนะครับโจทย์สมการพวกนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าจะออกมาเป็นตัวเลขให้นักศึกษาทราบกันให้แก้สมการหาค่ากันแค่นั้นนะครับ ในชีวิตประจำวันนักศึกษาจะต้องแก้จากสิ่งที่เป็นคำถาม คำถามที่จะบอกว่ามากกว่ากันอยู่เท่าไหร่น้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ตัวแปรนี้ฉันไม่รู้ฉันจะหาไอ้ตัวนี้ได้อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์คำถามครูจะรวมมาสำหรับโจทย์ที่นักศึกษาจะเจอบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มดูโจทย์ข้อแรกครับ โจทย์ข้อแรกครับเกี่ยวกับอายุ เมื่อสามปีที่แล้ว บิดามีอายุเป็นเก้าเท่าของบุตร ถ้าปัจจุบัน บิดามีอายุเป็นหกเท่าของบุตรแล้วในขณะนี้บุตรมีอายุกี่ปี ลักษณะการทำโจทย์ประเภทนี้ย้อนเวลานะ มันมีอยู่ทั้งหมดกี่สถานการณ์ สองนะครับนักศึกษาครับเพราะนักศึกษาจะยก ตัวแปรอะไรขึ้นมานักศึกษาต้องตั้งออกเป็นสองสถานการณ์นะ เพราะฉะนั้นครับ โจทย์บอกว่า อายุปัจจุบันขณะนี้บุตรมีอายุกี่ปี สิ่งที่โจทย์ถามเรามักจะให้เป็นตัวแปร x ครับ เพราะฉะนั้นโจทย์เกี่ยวกับเวลาเกี่ยวกับอายุ แยกให้ถูกปัจจุบัน ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันแบ่งอายุเขาซะนะครับอายุเป็นอายุอายุใครบ้างครับมีบุตร และบิดา บอกแล้วเวลาทำโจทย์คณิตศาสตร์ไม่ต้องเขินเขียนได้เลยนะครับถ้าไม่ทราบเขียนไว้เลยครับปัจจุบันบุตรอายุเท่าไหร่อยากรู้ครับเป็น x ย้อนกลับไปดูที่โจทย์ ปัจจุบันบิดามีอายุเป็นหกเท่าของบุตร เพราะฉะนั้นปัจจุบันบิดาอายุเป็นเท่าไหร่ครับ หก เอ็กซ์ จริงไหมครับ เป็นหกเท่าก็คูณหกเข้าไป นะครับ แต่โจทย์บอกอะไรครับเงื่อนไขของโจทย์เงื่อนงำที่โจทย์ให้มาเพิ่มขึ้นคือ สามปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นสามปีที่แล้ว สามปีที่แล้วเนี่ยครับอายุคนเราจะต้องลดลงไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณบุตรเนี่ยอายุ x สามปีที่แล้วก็เป็น x ลบสาม บิดาล่ะครับ บิดาก็ต้องย้อนอายุด้วยเหมือนกันถูกไหมครับเป็นไปไม่ได้ที่เวลามากขึ้นแล้วเขาจะอายุเท่าเดิมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นบิดา หก เอ็กซ์ ของเดิมเนี่ยก็ต้องลดไปสามด้วย แต่เงื่อนไขเขาบอกว่าอย่างไร ก็บอกว่าเมื่อสามปีที่แล้วถูกไหมครับเงื่อนไขตรงนี้คือเงื่อนไขเมื่อสามปีที่แล้วนะ บิดาเป็นเก้าเท่าของบุตร เพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องเอาเงื่อนไขเมื่อสามปีที่แล้วตรงนี้มาคิดครับ เมื่อสามปีที่แล้วบิดา จะมีอายุเป็นเป็นคือเครื่องหมายเท่ากับนะ เก้าเท่าของอายุบุตรของอายุบุตรเมื่อไหร่เมื่อสามปีที่แล้วไม่ใช่เมื่อปัจจุบันนะ เห็นไหมครับไม่ยากเลยเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็แก้สมการออกมาครับ เก้า เอ็กซ์ ลบด้วยเก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ดถูกไหมครับ ย้ายตัวแปร x ไปอยู่ข้างเดียวกันจะเน้นข้างที่ตัวแปรมากเป็นหลักจะได้ไม่ต้องติดเครื่องหมายลบนะเพราะฉะนั้น เก้า เอ็กซ์ ย้าย หก เอ็กซ์ มาลบ หก เอ็กซ์ ฝั่งนี้สิ่งตัวเดิมที่อยู่คือลบสาม ย้ายตัวเลขไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งซะลบยี่สิบเจ็ดครูย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นครับเพราะฉะนั้นกลายเป็นอะไรนะ บวกยี่สิบเจ็ดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูลบกันครับ เก้า เอ็กซ์ ลบ หก เอ็กซ์ เหลือ สาม เอ็กซ์ ถูกไหมครับ ลบสามบวกยี่สิบเจ็ดเป็น ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยย้ายสามไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นยี่สิบสี่ส่วนด้วยสามถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาครับปัจจุบัน x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับยี่สิบสี่ส่วนสาม ก็เท่ากับ แปดปีนั่นเองปัจจุบันบุตรอายุแปดปี นะครับลองทวนกันอีกทีนะครับ ยังยังไม่จบครับสำหรับโจทย์อายุนะครับ อีกข้อหนึ่งครับ อ้าว เรื่องนี้มีอัตราส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอ่าน่าสนุกดีนะครับ อัตราส่วนของอายุในเขียวต่อในดำนะครับเป็นสองต่อสาม นะครับ และอีกเจ็ดปีถัดจากนี้ อัตราส่วนของอายุของคนทั้งสองจะกลายเป็นสามต่อสี่ จงหาอายุของคนที่แก่กว่า นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มีใครบ้างนะมีในเขียวกับในดำถูกไหมครับ นะในเขียวกับในดำเพราะฉะนั้นในเขียวครับ มีในเขียว กับในดำ เริ่มต้นที่อะไรเลย เริ่มต้นที่ปัจจุบัน ปัจจุบัน นะปัจจุบัน ปัจจุบันนะครับนายเขียวต่อในดำเป็นสองต่อสามอัตราส่วนเคยเรียนมาแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนสองต่อสามครูก็สมมุติให้เป็น สอง เอ็กซ์ กับ สาม เอ็กซ์ ได้ไหมครับ ครูไม่รู้ว่า x มีค่าเท่าไหร่แต่เขาบอกว่าเป็นสองต่อสามถูกไหมครับอัตราส่วนเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เป็น สอง เอ็กซ์ ตรงนี้ก็ต้องเป็น สาม เอ็กซ์ ถูกไหมครับจะเป็นสองต่อสาม ต่อไปบอกว่าเวลาผ่านไปกี่ปี เจ็ดปีถัดจากนี้เพราะฉะนั้นเอาเจ็ดไปทำอะไร ไปบวกครับอีกเจ็ดปี อีกเจ็ดปีครับ เจ็ดปีถัดจากนี้จึงต้องเป็น สอง เอ็กซ์ บวกด้วยเจ็ด คนนี้ก็เป็นนะครับ สาม เอ็กซ์ บวกด้วยเจ็ดถูกไหมครับอายุต้องบวกกันไปเหมือนเดิม นะครับ อัตราส่วนณเจ็ดปีตรงนี้เห็นไหมครับโจทย์บอกว่าณเจ็ดปีตรงนี้อัตราส่วนจะเปลี่ยนใหม่แล้วกลายเป็นเท่าไหร่ เป็นสามต่อสี่อัตราส่วนตรงนี้จะกลายเป็นสามต่อสี่ ตอนนักศึกษามาขึ้นเลยครับอัตราส่วนก็คืออะไรนั่นเองก็คือการคิดเศษส่วนนั่นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเท่าไหร่ครับ สอง เอ็กซ์ บวกเจ็ด ส่วนด้วยนะครับ สาม เอ็กซ์ บวกเจ็ด จะต้องเท่ากับ สามต่อสี่ เห็นไหมครับ เพราะการแก้สมการก็เหมือนเดิมไม่ได้ยากเลยนะครับ คูณไขว้มีหารย้ายเป็นคูณถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ สังเกตไหมว่า x เป็นตัวหารอยู่ถูกไหมครับ ฝั่งนี้หารอยู่ถูกไหมครับ ฝั่งนี้ก็หารอยู่ก็คูณไขว้ขึ้นไป สี่ เท่าของ สอง เอ็กซ์ บวกเจ็ด จะต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ สาม เท่าของ สาม เอ็กซ์ บวกเจ็ด จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับคุณแจกแจงเข้าไปนะ แปด เอ็กซ์ บวกด้วย ยี่สิบแปด ถูกไหมครับ เก้า เอ็กซ์ บวกเท่าไหร่ครับ สามคูณเจ็ด เป็น ยี่สิบเอ็ด ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นย้าย x ไปอยู่ข้างเดียวกัน เน้นฝั่งที่มากไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่ติดลบนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ เก้า เอ็กซ์ ย้าย แปด เอ็กซ์ มาลบ ยี่สิบแปด ก็ย้าย ยี่สิบเอ็ด มาลบ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะได้ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับเจ็ด เอาละเห็นคำตอบเป็นเจ็ด ตอบเลยหรือเปล่า อย่าดีใจจนเกินเหตุนะครับ ดูคำถามของโจทย์ทุกครั้ง คำถามเขาถามว่า จงหาอายุของคนที่แก่กว่านะครับ ถ้าไม่ได้ถามอะไรก็คือถามณปัจจุบันนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นอายุของคนที่แก่กว่าครับนักศึกษาครับ เขียวกับดำใครน่าจะแก่กว่า ดำถูกไหมครับ เพราะดำเป็นสามเท่า เพราะฉะนั้นเอา x ที่ได้ครับ ย้อนกลับมาแทน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนายดำครับจะอายุเท่ากับกี่ปีครับ สามคูณด้วยเจ็ดก็เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันนายดำจะมีอายุเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ปี มีโจทย์ปัญหาอีกหลายแบบเลยนะครับ ให้นักศึกษาได้ลองทำและได้ลองคิดเลขดูนะครับ ที่ผ่านมาตะกี้นะครับ การหาอายุถูกไหมครับ พยายามแบ่งเป็นช่องๆนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ แบ่งเป็นช่องๆ แล้วก็หาดูว่าปัจจุบันอดีต ปัจจุบันอนาคตนะครับ เงื่อนไขณเวลาไหนดูดีๆนะครับ เอามาคิดคำนวณดูนะครับ มีอีกครับ อันนี้ใกล้ตัวมากครับ โจทย์ปัญหาประเภทที่สองครับ โจทย์ปัญหาประเภทกำไรและขาดทุนครับ โจทย์ปัญหากำไรขาดทุนอ่ะลองมาดูโจทย์กันครับ ซื้อส้มมาจำนวนหนึ่ง ราคากิโลกรัมละ สิบ บาท เมื่อขายออกไปในราคากิโลกรัมละ สิบสอง บาท จะได้กำไรทั้งหมด สองร้อย บาท ถามว่าซื้อส้มมากี่กิโลกรัม อีกแล้วนะครับ โจทย์สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ นักศึกษาต้องหาตัวแปรของเราให้เจอ ตัวแปรคืออะไร คือสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าซื้อส้มมากี่กิโลกรัม นักศึกษาให้ตรงนี้เป็นตัวแปรของเราเลยครับ สมมุติซื้อส้มมา x กิโลกรัม คำถามข้อนี้เขาบอกกำไรเท่าไหร่ครับ กำไร สองร้อย บาท เพราะฉะนั้นขึ้นมาเลยครับ กำไร สองร้อย บาท กำไรเท่ากับ สองร้อย บาท ถูกไหมครับกำไรคืออะไรครับนักศึกษาต้องแปลง แปลงออกมาครับกำไรคือเราขายได้มากกว่าทุนถูกไหมครับเพราะกำไรนักศึกษาแปลงออกเป็นขาย ลบด้วยทุนถูกไหมครับราคาขายลบด้วยทุนออกไปยังคงเท่ากับสองร้อยถูกไหมครับ หน่วยครูขอมาเขียนตอนจบตอนเดียวเลยนะ เพราะฉะนั้นคำถามครับ ส้มราคาขาย ขายกิโลกรัมละสิบสองบาทแต่เราขายแค่กิโลเดียวไหม ไม่ใช่เราซื้อมา x กิโลเราก็ต้องขายให้หมดถูกไหมครับนะครับถ้าโจทย์ไม่พูดอะไรเพิ่มคือเราขายหมดนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ขายคือเท่าไหร่ครับ กิโลกรัมละสิบสองบาท x กิโลกรัมก็เอามาคูณด้วย x ถูกไหมครับ ทุนล่ะครับทุนเป็นเท่าไหร่ ทุนกิโลกรัมละกี่บาท ทุนกิโลกรัมละสิบบาทเพราะฉะนั้นลบด้วย สิบบาท กี่กิโลครับ x กิโลถูกไหม ทันไหมครับต้องเท่ากับเท่าไหร่พอดี สองร้อยเห็นไหมครับ โจทย์ที่ง่ายๆเลยถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าข้อนี้ครับลบออกไปครับ สิบสอง เอ็กซ์ ลบ สิบ เอ็กซ์ ก็จะเหลือเป็น สอง เอ็กซ์ ถูกไหมครับ สอง เอ็กซ์ เท่ากับสองร้อย เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับมีสองคูณถูกไหมครับก็หารสองทั้งสองฝั่งถูกไหมครับจะกลายเป็น สองร้อย ส่วนด้วยสองเพราะฉะนั้น x จะเท่ากับเท่าไหร่ครับง่ายๆข้อนี้เท่ากับหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อยตรงนี้คือหนึ่งร้อยอะไรครับ กิโลกรัม อย่าไปสับสนกับหน่วยตอนแรกนะครับหน่วยตอนแรกเป็นเงินบาทถูกไหมครับแต่ตัวแปร x ที่เราต้องการจะหาเนี่ยเป็นน้ำหนักของมันซึ่งเป็นกิโลกรัมนั่นเองนะครับโจทย์กำไรขาดทุนไม่ยากหรอกครับนะครับเพียงแต่ว่าหาให้เจอว่านะครับส่วนไหนคือทุนส่วนไหนคือขายนะครับ โจทย์ลักษณะประเภทอื่นๆ โจทย์ประเภทนี้น่ากลัวครับ โจทย์ลักษณะอื่นๆเนี่ย บางครั้งเราไม่มีรูปแบบที่มันแน่นอนตายตัวมากนักเราจำเป็นต้องคิดรูปแบบในหัวเองนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับโจทย์อันแรกเกี่ยวกับจำนวนครูยกตัวอย่างให้ง่ายที่สุดก่อน นะครับ จำนวนเต็มสามจำนวนเรียงกัน นักศึกษามีจำนวนเต็มจำนวนสามจำนวนเรียงกันครับซึ่งเป็นจำนวนเต็มด้วย มีค่ารวมกันได้ยี่สิบเจ็ดจงหาจำนวนทั้งสามนะครับข้อนี้เอาจำนวนเต็มสามจำนวนเรียงกันโดยไม่บอกว่าคู่หรือคี่ เพราะฉะนั้นสามจำนวนนั้นนะครับนักศึกษาไม่รู้เลยสักจำนวนหนึ่งแต่ต้องการให้ได้เป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวจึงกำหนดให้ตัวที่น้อยที่สุดเป็นอะไรซะ เป็น x ตัวถัดไปมันเรียงกันนะครับเพราะฉะนั้นเป็น x บวกหนึ่งถูกไหมครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็น x บวกสองเห็นไหม ง่ายมากเลยสามจำนวนเรียงกัน มีค่ารวมกันมีค่ารวมกันให้เอามาทำอะไรกันครับ ก็เอามาบวกกันนั่นเองเพราะ x บวกด้วย x บวกหนึ่ง บวกด้วย x บวกสอง จะรวมกันเป็น ยี่สิบเจ็ด เห็นไหมครับรวมกันเป็นยี่สิบเจ็ด ที่เหลือก็จัดการแก้สมการครับนักศึกษาเก่งกันทุกคนแน่นอน แตกวงเล็บออกมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้น x บวก x บวก x เป็นกี่ x นะครับ สาม เอ็กซ์ นะเพราะฉะนั้นหนึ่งบวกสองก็เป็นบวกสามนะครับยี่สิบเจ็ดอยู่ฝั่งนี้ถูกไหมครับแก้สมการ ถูกไหมแก้สมการบอกแล้วค่อยๆถอดนะครับ x สาม เอ็กซ์ จะเท่ากับเท่าไหร่ครับยี่สิบเจ็ดก็ลบสาม ยี่สิบเจ็ดลบสามจะเหลือยี่สิบสี่ถูกไหมครับยังคงเป็น สาม เอ็กซ์ อยู่เพราะฉะนั้น x จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่แล้วย้ายมาหารสามก็จะเท่ากับ แปด keyword อยู่ตรงนี้ครับนักศึกษาบอกแล้วทุกครั้งในคณิตศาสตร์จะตอบเนี่ยได้ x ปุ๊บแต่ละคนดีใจได้คำตอบแล้วเย้ได้แล้วได้ x แล้วตอบไม่ได้นะดูก่อนจะถามอะไรครับ จงหาจำนวนเต็มทั้งสาม เพราะฉะนั้นตอบแปดตัวเดียวไม่ถูกเพราะฉะนั้นข้อนี้จำนวนเต็มทั้งสามคืออะไรครับตัวแรก x ก็คือ แปด ตัวต่อไปบวกหนึ่งไปก็เป็นเก้าและอีกตัวหนึ่งบวกหนึ่งไปก็เป็นสิบนะแปด เก้า สิบนะครับอย่าตอบตัวเดียวนะครับอุตส่าห์หา x ได้แล้วนะครับถ้าตอบไม่ตรงคำถามก็ผิดไปนั่นเองนะครับ อ้าวปิดกันด้วยโจทย์ยากๆกันสักข้อหนึ่งนะครับโจทย์ข้อนี้นะครับไม่ยากมากหรอกนะครับครูคิดว่านักศึกษาได้ทำได้แต่จะต้องใช้เซนส์นิดนึงนะใช้ชีวิตประจำวันนิดนึงอ่ะดูครับ ชายคนหนึ่งมีเหรียญห้าบาท และสิบบาทรวมกันทั้งสิ้นสิบสองเหรียญ เมื่อนำมารวมกันแล้วนะครับได้เงินจำนวนแปดสิบห้าบาท ถามว่าเขามีเหรียญอย่างละเท่าไหร่ เอาละสิ เพราะฉะนั้นข้อนี้ มีเหรียญอะไรครับมีเหรียญห้าเนาะ กับมีเหรียญสิบใช่ไหมครับ อืม ทั้งหมดมีรวมกันกี่เหรียญ จำนวนเหรียญมีทั้งหมดสิบสองเหรียญ ถูกไหมครับมีสิบสองเหรียญ นักศึกษาบอกว่านะครับเขามีอย่างละเท่าไหร่เพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้ต้องสมมุติเลย เหรียญห้ามี x เหรียญละกัน ทั้งหมดมีสิบสองเหรียญ เพราะฉะนั้นเหรียญสิบจะมีกี่เหรียญครับให้เป็นสมการตัวแปรเดียวอย่าทำเป็นสองตัวแปรนะ มีสิบสองหายไปแล้ว x เพราะฉะนั้นเหรียญสิบก็เหลือเป็น สิบสองลบ x เหรียญถูกไหมครับ จริงไหม มีสิบสองเหรียญถ้าหายไปสามเหรียญก็เหลือเก้าเหรียญมีสิบสองเหรียญหายไปสิบเหรียญก็เหลือสองเหรียญถูกไหมครับเอามันมาลบกันถูกไหมครับ แล้วมูลค่าของมัน มูลค่าของมันเนี่ยห้าบาท x เหรียญเนี่ยเหรียญละห้าบาทเพราะฉะนั้น x เหรียญถามว่ามูลค่าของมันเป็นเท่าไหร่กี่บาท หนึ่งเหรียญก็ห้าบาทสองเหรียญก็ห้าคูณสองเป็นสิบ สามเหรียญก็ห้าคูณสามเป็น สิบห้าบาทเพราะฉะนั้นถ้ามี x เหรียญก็ห้าคูณกับ x ไม่ยากเลย เหมือนกันเหรียญสิบบาทหนึ่งเหรียญก็สิบบาทสองเหรียญก็ยี่สิบ สามเหรียญก็สามสิบเพราะฉะนั้นสิบสองลบ x เหรียญก็เอาสิบสอง ลบ x มาคูณกับเท่าไหร่ครับ คูณกับสิบ มารวมกันเห็นไหมครับโจทย์บอกแล้วมารวมกันได้มูลค่าทั้งหมดแปดสิบห้าบาทนักศึกษาก็รวมกันเลยได้แปดสิบห้าเห็นไหม มูลค่าของมันกับจำนวนเหรียญต้องแยกจากกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นักศึกษาคิดจากมูลค่านะ ห้า เอ็กซ์ นะครับบวกเท่าไหร่ครับบวกด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบ ลบด้วย สิบ x จะเท่ากับ แปดสิบห้า เอา x มารวมกันซะก่อน x มารวมกันได้เป็นลบ ห้า x ถูกไหมครับนักศึกษาครับเพราะนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบนักศึกษาย้ายไปลบครับแปดสิบห้าลบด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบ นักศึกษาจะได้ออกมาเป็นลบเท่าไหร่ครับ ลบสามสิบห้าถูกไหมครับ ต่อนะครับเพราะฉะนั้น x จะเท่ากับเท่าไหร่นักศึกษาก็เอาลบห้าย้ายไปหารครับ ลบสามสิบห้าหารด้วยลบห้าเคยเรียนมาแล้วการบวกลบคูณหารเลขที่เป็นจำนวนติดลบเท่าไหร่ครับ ได้เป็น เจ็ด ตอบตอบตอบอย่าลืมตอบครับไม่ใช่ทำให้ x ปุ๊บจบไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อครู่นี้นักศึกษาให้ x แทนเหรียญห้าบาทถูกไหม เพราะฉะนั้นสรุปครับเพราะฉะนั้นมีเหรียญอย่างละเท่าไหร่ครับมีเหรียญห้าอยู่กี่เหรียญนะครับ มีเหรียญห้าอยู่เจ็ดเหรียญ และมีเหรียญสิบอยู่กี่เหรียญนะครับ ได้เจ็ดมาเอาไปลบออกจากสิบสองถูกไหมครับก็มีเหรียญสิบอยู่ห้าเหรียญนั่นเอง ไม่ได้ยากอะไรเลย นะครับ สังเกตนะครับโจทย์คำถามซึ่งเป็นโจทย์สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว สิ่งที่สำคัญที่สุดของนักศึกษาก็คือต้องหาให้ได้ว่าตัวแปรที่อยากจะหาอยู่ตรงไหนสมมุติตรงนั้นเป็นตัวแปร x นะครับ พยายามสร้างความสัมพันธ์จากสิ่งที่โจทย์ให้กำไรขาดทุนมากกว่าน้อยกว่ารวมกันแล้วได้เท่าไหร่ นะครับสองเท่าสามเท่าอัตราส่วนนะครับ แล้วจัดรวมกันเป็นรูปนิพจน์ทางคณิตศาสตร์ซะนะครับเท่ากับเท่าไหร่เป็นเครื่องหมายเท่ากับสองเท่าสามเท่าคูณถูกไหมครับ แล้วค่อยๆแก้ออกมาอย่าลืมสุดท้าย ถามว่าอะไรโจทย์อยากหาอะไรหาให้โจทย์ให้ครบนะครับเมื่อนักศึกษาทำครบถ้วนอย่างนี้แล้วนะครับนักศึกษารับรองครับทุกคนได้คะแนนเต็มแน่นอน สำหรับวันนี้ครับจบเรื่องการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ